ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับ ACV 41 2.0 ครับ เดินทางมาจากโคราชเลยครับ ก็ ไว้ใจ Wonder Remap มาจาก ช่องทาง YouTube แล้วก็มาเจอผม วันนี้ก็มาจัดไฟล์เต็มระบบพร้อมจูนเกียร์ครับ ได้ทดสอบตอน ขามาแล้ว ตอนนี้ขากลับ เดี๋ยวสอบถามความรู้สึกพี่เขาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับโอ้โหบอกคำเดียวถ้าจะ remap นี้ต้อง Wonder remap อย่างเดียวเลยฮะ
ต้อง
ไม่ต้องคิดมากเพราะเป็นคนทำมาเกือบทุกอย่างยกเว้นเครื่องยนต์
เนี่ยครับ พี่เขาทำหมดถ้าช่วงลงช่วงล่าง แต่เครื่องยนต์จะไม่ทำจะไม่แตะแล้วไม่กล้าที่จะทำ
ครับ ฮะ
คราวนี้มาเจอผมก็
จัดครับ
จัดครับ
จัดชุดใหญ่จัดชุดใหญ่ เชื่อมั่น
อันนี้เอา feel อะไรนะครับ บอกผมว่าอยากได้ feel เป็น
feel แบบขับสนุกนะฮะขับสนุก
ขับสนุกเป็นรถสไตล์รถยุโรปไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
หลังจากได้ทดสอบแล้วเป็นไงครับ ออกตัว
โอ้สุดยอดมากบอกคำเดียวว่า เหมือนรถใหม่
รถใหม่ตอนแรก
ผมก็อาจจะยิ่งกว่ารถใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่า
<laughs> ตอนแรกก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนรถเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ แต่ก็ ลองตัดสินใจมา Wonder Remap ดูครับ
ทำเครื่องยนต์
ทำเครื่องยนต์ให้มัน
ให้มันตอบสนองดีขึ้น
พี่ครับพี่ ใช่ พี่เขาอยากรู้เหมือนกันว่าปลดล็อกแล้วมันจะได้เท่าไหร่กัน
อืม ก็ศึกษามาก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจที่ถูกแล้วนะฮะเพราะว่าทำแล้วดีขึ้นเห็นได้ชัด
ครับ
แล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับชิ้นส่วนอื่นๆหรืออะไรไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ครับ
นะฮะใช้ซอฟต์แวร์
ใช้ซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
นำฮาร์ดแวร์ใช้ซอฟต์แวร์ล้วนๆ
ครับ
ซอฟต์แวร์นำฮาร์ดแวร์ฮะ
ครับ
โลกยุคใหม่
โลกยุคใหม่เป็นแบบนั้นไปแล้วครับ
อ่า อ่าครับ
ครับ
ไม่ต้องมีมาวัด
ใช้
น้ำมัน
AF อะไรทั้งนั้น
ผสมอะไรยังไม่ต้องฮะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง
<laughs> เนี่ยครับ
อันนั้นเก่ามากแล้วฮะอันนี้ตั้งเลยจะเอาเท่าไหร่น้ำมันจะเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยครับ
อันนี้
อันเนี้ยคือผมให้พี่เขาเห็นโปรแกรมแท้เนี่ย มันจะ กำหนดได้เลยครับ ว่าเราต้องการ AF ที่เท่าไหร่ มัน คนที่ พี่เขาบอกว่าเราต้องวิ่งจับ AF ไหมอย่างเงี้ยครับ ให้พี่เขาดูเลยครับว่าผมได้ใช้เครื่องมืออะไรจับไหม
อืม ครับไม่ต้องมีเลยฮะไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีนะครับเนี่ย
ใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวฮะ
<laughs> ใช้คีย์
<laughs> นักเลงคีย์บอร์ดฮะ
ผมเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอีกหนึ่งคนครับ
อ่า อ่า เปลี่ยนโลกทัศน์ได้แล้ว <laughs> อ่าจริงๆอ่ะ
<laughs> ตอนแรกพี่เขาก็ยังศึกษาใน remap ครับ ว่าจะไปทำที่ไหนเจ้าไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่อ่า
แล้วก็ได้ตอบโจทย์ว่าเป็น
อืม
Wonder ก็ ขอบคุณมากที่ไว้ใจแล้วเป็นไงบ้างครับพอใจไหมครับ
ฮะ พอใจมากครับพอใจมาก
พอใจมากพี่เขามาจากโคราชครับแล้วปัญหาของพี่เขาหลักๆก็คือว่าไอ้เนินตรง
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก นั่นแหละครับเวลา
10 ล้อตัดหน้า
10 ล้อตัดหน้าปุ๊บเราเสีย จังหวะส่งรถแล้วอะครับเราจะไม่มีรถเราจะไม่มีแรง
เสียจังหวะส่ง เติมไม่ทัน
ออกเลยเราจะต้องกด หรือไม่ก็ต้องเชนเป็นเกียร์ D3
อ่า
เพื่อให้รถเรามีแรง
เชนจนเกียร์พังมาแล้ว
ครับ <laughs> เนี่ยครับคันนี้300,000เกียร์2ลูก
เออ
ครับ
อ่า
คันนี้ก็เลย อยากให้เกียร์เขามีกำลังก็ต้องมาจูนเกียร์ด้วยครับเพื่อใช้งานในระยะยาวแล้วก็ไม่เค้นเกียร์
จูนเกียร์ด้วย
ให้กำลังเกียร์มีปลดล็อกความสามารถของเกียร์ครับก็จะ
ใช่ใช่
ทำงานได้เต็มที่
ใช่ครับ
ครับ ก็
utilize สิ่งที่มีอยู่ฮะ
ครับ
จาก100เดิมนี่เราใช้70อันนี้ปรับขึ้นไป80 90 นี่ก็เห็นผลแล้วฮะ
อ่า เห็นผลเลยครับ
ฮะ
เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะ remap ต้องคุยกับคนที่เขา remap แล้วเราถึงจะได้ข้อมูลที่
อืม อืม
แท้จริงครับตัวนี้
อืมอืม
ก็ต้อง
บอกเลยครับคุ้มครับคุ้มค่าฮะคุ้มค่าคุ้มค่า
<laughs> ครับ
ครับครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ ครับครับ